ไม่พอตรงไปเหมือนว่าจะไปนครนายกอ่ะ
โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ วันศุกร์ 13 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็จะรีวิวส่งงานนิดนึงนะผมตัวนี้ก็เป็น Revo 4 ประตูผมตัว Z Edition นะครับ ตัวเตี้ย โอเค ก็เป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัว Z Edition นะผมกระจกจากโรงงานนะผมก็จะมีให้แค่ปรับไฟฟ้านะครับ พับมือนะครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งเพิ่มนะครับ ชุดพับไฟฟ้าผมโดยใช้กระจกเดิมทำนะครับ นี่แล้วก็พับออโต้ให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ปลดล็อกนะฮะจกกลางออก ล็อกรถ จกพับเก็บนะครับ โอเค นะรถมันล็อกอยู่นะครับผม ปลดล็อกนะครับ อันนี้ก็ใช้กระจกเดิมทำนะครับ เป็นมอเตอร์อะไรก็เป็นมอเตอร์แท้ตรงรุ่นนะครับ ใช้มือพับได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่ เราประกันให้เลยถึง3 ปีนะครับผมสำหรับตัวมอเตอร์นะครับไม่มีปัญหา กระจกมันพับไม่สุดนะกล่องพับออโต้มันตัดนะครับผม โอเค มาดูสวิตช์ข้างในรถหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถใหม่โชว์รูมนะครับ เป็นสวิตช์นะครับผม สวิตช์จากข้างในรถก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นการสั่งพับจากสวิตช์ข้างในรถนะครับผม โอเค นี่เลขไมล์ก็3 กิโลนะครับ ล็อกรถ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับ สนใจครับผมต่อตามนี้เลยนะครับผม VG กระจกไฟฟ้านะครับช่างกอล์ฟชลบุรี ก็มีบริการติดตั้งนอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยดีขอบคุณครับ